กลางคืนอันสงัด ที่เชิงเขาพระคันธกุฎี ใต้ต้นโพริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เจ้าชายสิทธัตถะนั่งขัดสมาธิหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งใจมั่นว่า แม้เนื้อและเลือดจะแห้งไปจะเหลือเพียงหนัง เอ็น กระดูก ก็จะไม่ลุกจากที่นี่ จนกว่าจะได้ตรัสรู้ความจริง ทันใดนั้น พญามารและเสนามารก็ปรากฏขึ้น นำความกลัว ความยึดติด ความสงสัยมาทดสอบ แต่พระสิทธัตถะทรงไม่หวั่นไหว ดังภูเขาหินใหญ่ที่ไม่สั่นคลอนด้วยลม ถามว่า ใครเล่าจะเป็นพยานว่าท่านมีบุญบารมีเพียงพอ พระสิทธัตถะทรงเอื้อมพระหัตถ์แตะพื้นดิน อธิษฐานให้แผ่นดินเป็นพยาน แผ่นดินสะเทือนกึกก้อง เสนามารพ่ายแพ้ สลายหายไป หลังจากนั้นพระสิทธัตถะเข้าสมาธิอันลึกในปฐมยามแห่งราตรี ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ ในยามสอง ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ เห็นการเกิดดับของสัตว์ ตามกรรม ในยามสุดท้าย ทรงบรรลุ อาสวัคคยญาณ ดับกิเลสสิ้นเชิง เมื่อรุ่งอรุณมาเยือน พระสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงค้นพบหนทางพ้นทุกข์ คืออริยสัจ4และมรรคมีองค์8เพื่อมอบแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เรื่องนี้สอนเราให้รู้ว่า ความเพียร ความตั้งมั่น และจิตที่ไม่หวั่นไหวต่อกิเลส คือกุญแจสู่การพ้นทุกข์ ถ้าอยากฟังเรื่องราวพุทธประวัติและข้อคิดธรรมะตอนต่อไป ฝากกดติดตามช่องพุทธะในตัวเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ